สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูหมึกสายลวกน้ำจิ้มทูโทนค่ะ เมนูกับแกล้มมาเสิร์ฟกันอีกแล้วค่ะ ใครที่ชอบทานหนวดหมึกก็รีบเข้ามาจดสูตรตามเจ๊เลย รับรองว่าหมึกแดงสู้ฟัน น้ำจิ้มสองอย่างคือแซ่บจัดเต็ม ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่เกลือตามลงไป รอให้น้ำเดือดดีค่อยๆใส่หมึกที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ค่อยๆลวกให้สุกดี ลวกไปเรื่อยๆจนสุกดีเลยค่ะ เมื่อสุกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปมาทำน้ำจิ้มกันได้เลย ใส่กระเทียมนำลงไปโขลกได้เลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆจนแหลกดีนะคะ เมื่อโขลกจนแหลกดีแล้วใส่พริกแดงจินดาลงไปได้เลย จากนั้นก็โขลกต่อค่ะ โขลกให้แหลกดี โขลกไปเรื่อยๆจนแหลกเข้ากันดี เมื่อเสร็จแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวกันหน่อย ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง น้ำปลา ผงปรุงรส เกลือ น้ำเปล่าต้มสุก เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ แค่นี้น้ำจิ้มเผ็ดจี๊ดจ๊าดสูตรแรกก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ต่อไปสูตรที่สอง ใส่กระเทียมลงไปโขลกค่ะ โขลกให้กระเทียมแหลกดีเลย โขลกไปเรื่อยๆจนเข้ากัน จากนั้นตามด้วยพริกขี้หนูสวน จากนั้นก็โขลกค่ะ โขลกให้เข้ากันและแหลกดีเลย บีบมะนาวลงไป ตามด้วยผงปรุงรส เกลือ น้ำปลา น้ำเปล่าต้มสุก เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันสีตอนนี้คือแซ่บสีถูกใจแน่นอน แค่นี้ก็ไปค่ะ ไปจัดเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมึกสายลวกน้ำจิ้มทูโทน เมนูหมึกลวกง่ายๆที่ทำแป๊บเดียวก็เสิร์ฟได้แล้ว อร่อยจัดเต็มเลยค่ะ ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มทูโทนของเจ๊เผ็ดซีดสีแดงสด หรือใครชอบแบบเผ็ดนำพริกขี้หนูสวนมาเป็นกำก็ดีค่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ